สบายดีพี่น้องปองไปเบิดสุผู้สุคน ยายวิไลม่วนสิพาพ่อแม่พี่น้อง หมดทุกคนมาเบิ่งเที่ยวชมนครหลวงเวียงจันทน์อันนี้แม่น พระธาตุหลวง พระธาตุหลวงใหญ่ตั้งอยู่ ในกลางเมือง นครหลวงเวียงจันทน์ สิเป็นแนวใดนั้น ติดตามไปเบิ่งไปชมกันเลย ตามยายวิไลม่วนมาเลย ทางมุมนี้ก็สวยสวยงามงาม งามอหลีงามอลอพี่น้อง บ่เคยเห็นมาก่อนตื่นตาตื่นใจน่าประทับใจแท้เอาว่า บ่เคยเห็นบ้านเฮืองเมืองหุ่งแบบนี้จักเทื่อพี่น้องเอ้ย ยายวิไลมักม่วนบ่เคยเห็นบ้านเฮืองเมืองหุ่งแบบนี้ มาเห็นแล้วบอกบ่ถูกเว้าบ่ถูกเลย พี่น้องเอ้ย สวยสดงดงามที่สุดเลย ตื่นตาตื่นใจ สะออนอกสะออนใจ งามงามบ่เคยเห็นจักเทื่อเดะ อย่าว่ากันเด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้าว่าพ่อแม่พี่น้องผู้ใดเคยเห็นแล้ว ก็คอมเมนต์กันมาเด้อบอกยายวิไลมักม่วนมาเด้อว่า อยู่บ้านใดเมืองใดเคยเห็น มาแล้วบ่ได้มาเที่ยวชมแล้วบ่ แต่ว่ายายวิไลมักม่วน ครั้งแรกแหกมันในชีวิต ที่ว่ามาเห็นบ้านเฮืองเมืองหุ่ง สิมาเห็นพระธาตุหลวง ใหญ่ในนครหลวงเวียงจันทน์พระธาตุหลวง ที่ว่าใหญ่ที่สุด ในนครหลวงเวียงจันทน์ ยายวิไลมักม่วน สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งมาเที่ยวชม งามอลังการยิ่งใหญ่อลังการ ตอนนี้แดดก็ยังร้อนอยู่ พี่น้องงามที่สุดเลย พระธาตุหลวงเวียงจันทน์ ตั้งอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์ประเทศลาว ครั้งแรกแหกม่านในชีวิต ที่ว่ายายวิไลมักม่วน ได้มาเห็นพระธาตุหลวง ตั้งสูงสง่าอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์ ตั้งแต่ เกิดแต่น้อยใหญ่มา พี่น้องเอ๋ยยายวิไลมักม่วนบ่เคยเห็นจักเทื่อ มื้อนี้ได้เป็นบุญตา บุญตาบุญใจได้มาเที่ยวชมได้มาเบิ่ง พระธาตุหลวงเวียงจันทน์ ตอนค่ำตอนแลงก็สิพอประมาณนี้แหละพี่น้อง ผู้คนก็มาเที่ยวกันหลาย บ่ว่าจะเป็น คนลาวหรือว่า คนต่างประเทศเพิ่นก็มาเที่ยวชมกัน สวยสดงดงามตั้งสูงสง่า ได้มาเห็นเป็นบุญตาบุญใจแท้ๆยายวิไลมักม่วน พี่น้องเอ๋ย มาชมมาเบิ่งมาชมทางด้านนี้ ก็สิเป็นพอประมาณนี้ งามงาม อันนี้นี่แหละ บ้านเฮืองเมืองหุ่ง บ่เคยเห็นจักเทื่อบ่เห็นจักเทื่อพี่น้องเอ๋ย พ่อแม่พี่น้องผู้ใดที่ว่าเห็นแล้ว ว่าเป็นแนวใด คอมเมนต์มาบอกยายวิไลมักม่วนแหน่เด้อ ว่าเป็นแนวใด เคยมาเห็นแล้วหรือยัง คันถ้าบ่ทันได้มาเห็นมาเที่ยวชมกันเด้อ มาเบิ่งมาชมมาเที่ยวชม ชมวิวทิวทัศน์งามงาม งามที่สุดเลย โอ้ย เออเนาะ อันนี้เนาะ บ้านเฮืองเมืองหุ่ง รุ่งเรืองเรื่องเลื่อม บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นคือว่ารุ่งเรืองเรื่องเลื่อมแท้ คือว่าแตกต่างกับบ้านข้อยแท้ บ้านข้อยก็บ้านนอกคอกนา อยู่ตามป่าตามภูตามภูเขาก็เป็นไปแนวหนึ่งพี่น้อง แต่ว่าอันนี้แม่นมันเป็นนครหลวง นครหลวงเวียงจันทน์ มีพระธาตุหลวงใหญ่ตั้งอยู่ในกลางนครหลวงเวียงจันทน์พี่น้อง ทางนั้นจะเป็นบ่อนใด ยายวิไลมักม่วนก็บ่รู้ ก็เบิ่ง พาพี่น้องเบิ่งเบิ่งเที่ยวชมไป อันใดบ่รู้บ่รู้ก็บอกบ่ได้เนาะพี่น้อง เพราะว่าครั้งแรกในชีวิตเด้ที่ว่าได้มาเห็น ได้มาเห็นพระธาตุหลวงกับตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์ พี่น้องเอ้ย คือมาสวยสดงดงามแท้ ยายวิไลมักม่วนอยู่แต่ไร่แต่นาอยู่แต่ป่าแต่ภูบ่เคยเห็นบ้านเฮืองเมืองหุ่งแบบนี้จักเทื่อ ได้มาเห็นแล้ว อื้อ ตื่นตาตื่นใจเอาแท้เอาว่า คักอหลีคักอหลอบ้านเฮืองเมืองหุ่ง พู้นพระธาตุหลวงพี่น้องเอ้ย ตอนนี้แดดก็ยังร้อนอยู่ คันถ้ามันเป็นตอนเย็นตอน หรือว่าตอนเช้าๆนี้ มันก็คือสิรุ่งสิเรืองงามกว่านี้อีบ่พี่น้อง ยายวิไลมักม่วนมาสัมผัสมาตอนแลง ทางนี้น่าจะเป็นต้นโพธิ์บ่พี่น้อง ทางนี้จะเป็นทางด้านหลัง ด้านหลังของพระธาตุหลวง ตอนนี้ทางนั้นก็ยังแดดความแดดร้อนอยู่พี่น้อง ภาพก็เลยเป็นมัวๆแบบนี้ ทางนี้จะเป็นด้านหลัง ทางหลังของพระธาตุหลวง พระธาตุใหญ่ พระธาตุหลวง ทางด้านหลังพระธาตุหลวงเพิ่นก็จะปลูกดอกไม้เป็นแถวงามงาม จะมีต้นตาลใหญ่ ต้นตาลใหญ่เด้อ ต้นโพต้นใหญ่ใหญ่งามงาม ทางด้านนี้ก็จะมีต้นตาลใหญ่ ต้นตาลใหญ่ใหญ่ใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งสูง ทางด้านนี้แม่นหยัง ยายวิไลมักม่วนก็บ่รู้ ก็พาเที่ยวเที่ยวชมไป ยายวิไลมักม่วนก็พาเที่ยวชมแบบนี้แหละ แต่ว่าบ่รู้ไสเป็นไส เพราะว่าบ่เคยมาจักเทื่อ นี่จะเป็นรูปปั้น รูปปั้นหรือว่า เป็นอิหยัง แม่นอิหยัง ยายวิไลมักม่วนก็บ่รู้ เพราะว่าบ่เคยมาจักเทื่อ ยายวิไลมักม่วนก็บ่รู้พี่น้อง บ่เคยมาจักเทื่อก็เลยบ่รู้ นั่นจะเป็นบ่อนเพิ่นมากราบไหว้ เพิ่นจะมากราบไหว้ มุมสวยๆงามๆ มุมสวยๆงามๆ ทางหน้าพระธาตุหลวง พระธาตุหลวงจังตั้งสูงสง่า มุมทางนี้ก็งามงามพี่น้อง งามเอาแท้เอาว่า บ่เคยเห็นมาก่อน งามงาม มาฮอดนี้ขอลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ ขอบใจเด้อที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบ เอ้า ขอจบคลิปนี้ไปเพียงส่ำนี้ บ๊ายบาย